ยินดีต้อนรับคนสู่ช่องยูนะครับผม ก็ในวันนี้ก็จะเรียหน้าแหละ ในแรงรูนที่ผมเอามาจะเป็นรูนเจาะเวทแปดสิบแปดนะครับผมแปดสิบแปดหน่อยดิ พอเรน่าเป็นตัวสายโป๊ก แต่ว่าตอนที่เล่นไอ้โหมดสกิลพาร์ทไลท์รู้สึกว่าเล่นไปแรกมาจอกมันชิบหายโอเค โป๊กต่อไปนะคิวเลนเหรอ หวัดดีพวก โอ้โห ไม่โดนอีก ตีปกติแม่ง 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดบอกหวัดดีแฟนช่างหัวเทเถอะเอาแครี่ดีกว่าเดี๋ยวโอ้โหฟิกเหลือละโลภเกินโลภเกินวันเดอร์ตายให้ด้วยกูนึกวันเดอร์ไม่ตายอย่างเงี้ยเลยเข้าไปแล้วไงวันเดอร์ไม่ตายแล้วนะตัวเด็กไม่อยู่หรอก <laughs> สกิลช้าไปเพื่อนแต่เพื่อนประมาทไปได้เพื่อนแตกมานะบอกก่อนนั่นแหละรู้เสียเหรอก็ไม่น่าใช่ฮัลโหลออฟเคออสอ๋อคิวเลนโอเคคิวเลนล่างสบายอย่างเงี้ยความงี้นี่ <laughs> บอกว่าล่อตีนแต่สัตว์แต่ไม่คิดมันจะมาไวแสงปุ๊บตายปั๊บนี่แปลว่าอะไรวะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแท็กอะไรอีกแบบเป็นเมดอะไรวะชอบเดินไปแท็กของเขาไม่รู้ไม่โดนด้วยพุ่งปะล่ะพุ่งปะล่ะพุ่งปะล่ะสกิลหมดเลยสกิลหมดได้หมดได้หมดได้โอ้โหคนผู้บาได้ไง ไปละ อือหือ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาอยู่แล้ว ไม่อยู่ ตีปกติ เอาเฮ้ยคลิปไม่แตกเลย ปกติก็น่าแตกนะ อือหือเต็มเต็ม คาลิเบอร์ เสียวหลังเว้ย คิวเอ็นมา อ่ะเอาจริงอ่ะ เดินไปเอาเพื่อนตายชัดๆเพื่อนดูแลไม่ได้กูจบแล้วเดเดน่าโลทองได้ไงวะ แถมเล่นอย่างนี้ล่อตีนจะจัดบอกเลย เฮ้ยถ้าเกินได้เป็นไม่แรงพอโป๊กกูไม่ตายอ่ะ แล้วก็นะใครสองให้ปล่อยป้อมเนี่ย <laughs> คนจริงตีป้อมเว้ย คนจริงตีป้อมเว้ย โอเคเฟอร์บอลน่าเอาชิบหาย อืมแต่ถ้าไปไม่ดูสุ่มสี่สุ่มห้าตามมาตาตีนก็นะ ตามสภาพแหละ โอเค ความจริงนะผลสักทีเนี่ย กลับมาฟุบ อืม ก็ดีตรงที่ได้เล่น สวยจริงๆ แต่ว่าถ้าอยู่แต่อย่างนี้ก็คงทำอะไรไม่ค่อยได้มากละไปเอาอย่างอื่นนั่นดีกว่า กระจุกอยู่แต่ที่เดิมไม่เอาเท่าไหร่ เมื่อกี้มันเห็นคิวเลนวะคิดเป็น พอดีว่าพอดีจริงจังอยู่พอดีลืมไปเลย เคลียร์คลิปกัน เดี๋ยวมามาบน คิวเดินไม่มาเดี๋ยวมาฮะ รอไปที เพิ่มตัง ระยะไม่ถึงนู่นจบแล้ว ตัวจบแล้ว เป็นยังไง คุมเชิงเหรอ <laughs> เมื่อกี้คุมเชิงคุมเชิงคุมเชิง คิวเลนหายไปไหนวะ ฟึบเอาเว้ย พูดมาปั๊บเนี่ยแปลว่าอะไรวะ เอาตรงกลางอะ อืมไปเลนกลาง ก็เรน่าครับใช้อันติปุ๊บแล้วก็สะบัดหางมันจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะ มันพอดีเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย สวยเพื่อนแต่เพื่อนระวังหน่อยกัน หลังมาเยอะชิเป่งโอเคตั้งละ อือหือ กี่ตัวอะไรวะ มันแก้วอ่ะ โอเคสวยตีทู damage Hero of Chaos จับผิดเดียว Hero of Chaos สนับสนุนเราจะเป็น support ตัวอะไรมา ไปลองนะเพื่อนเหมือนตัวอะไรมาเที่ยวนี่อ๋อตัวนี้เหรอ เออ เอาเดี๋ยวกู support ให้เอาเงี้ย เอาเดี๋ยวกู support ให้อ่ะ จบ กดผิด โอ้โหจบแล้วสะบัดหางผิดที่เดียว โอเคผม ตีป้อมแรงที่ผ่านเลยนะ อืมคงไม่ต้องละ ตอนแรกอะนี่ไงจะกวนตีน <laughs> แต่ไม่ต้องละ คิวเล่นเหรอไม่เห็นละ ไปเถอะผมไม่เข้าหลังแล้ว อะเอาจริงอะ ไปคาลิเบอร์ไม่เห็นเร็ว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 โอเค คิวมีเดินอยู่ปะ ไม่อยู่เฮ้ย โอ้เสียดายเลย ปุ๊บปุ๊บมาอยู่ ฟุบฟุบ เดียน่าตอนไอหมดสกิลแชทอะไรสักอย่างจำไม่ได้โคตรมัน แปลงร่างไปแปลงร่างมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อหาย ไม่เห็นมาสักระยะแล้ว สวย โอเค ดูตัวได้บ้างโอเคเทนไก่นั่นไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่มั้ง ปอมไม่รอดหรอกบอกเลย หมาขวน บอกเลย โอเคผมสรุปคลิปนี้แม่งกูไม่ค่อยได้พูดหรอกเล่นอย่างเดียว <laughs> จบแล้ว ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกมนี้ก็สกอร์ประมาณนี้นะ ทีมไฟเยอะนิดนึงแต่ไม่ค่อยมากเขาไม่ค่อยได้บวกเขาเท่าไหร่จะไปเลยเน้นดันป้อมกวนตีนเคลียร์คลิปส่วนใหญ่ ก็จากนี้ก็เท่านี้ครับผมไป